ตัวเก็บประจุบนภาคจ่ายไฟนะครับ ก็จะเสมือนกับถังพักไฟนะฮะ มันจะกักพลังงานสำรองไว้นะครับ แล้วปล่อยออกมาทันที เวลาแอมป์ต้องการแรงกระแทกเยอะๆนะฮะ เช่นเบสลูกใหญ่ๆนะครับ และจุดนี้ละฮะที่เพื่อนนัก DIY มักนิยมนำมา modify เพิ่มคาปาเข้าไปให้กับภาคจ่ายไฟนะครับ ลองเทียบระหว่างแอมป์ตลาดทั่วไปกับแอมป์แบรนด์ดีๆนะฮะ ในเงื่อนไขที่กำลังวัตต์ที่บอกนี้เท่ากันนะครับ แต่ว่าจ่ายไฟไม่เสถียร ใช้หม้อแปลงเล็ก ตัวเก็บประจุค่าความจุน้อยนะครับ ผลก็คือเสียงหายเบสบาง เวลาเปิดดังในแอมป์จะร้อนแล้วตัดนะครับ ในขณะที่แอมป์ดีนะฮะมีภาคจ่ายไฟที่แน่นนะครับ เบสก็ลงได้สุดนะครับ เสียงอัดแน่นไม่บวม เล่นได้อิ่มนะครับ ฟังได้เต็มทุกย่านนะฮะ นี่ก็คือความสำคัญของภาคจ่ายไฟ หรือว่าแหล่งจ่ายไฟ power amp นะครับ อย่ามองว่าแอมป์ดีแค่วัตต์สูงหรือว่าหน้าตาหล่อ ถ้าภาคจ่ายไฟไม่ดีนะฮะแอมป์นั้นก็เหมือนมีพลังแต่ส่งไม่สุด อยากให้ระบบเสียงแน่นจริงนะฮะเริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะภาคจ่ายไฟดีเสียงดี หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะ